สบายดี มื้อนี้มนก็สิมาตำ เฮ็ดตำเส้น แต่ว่าเราต้มอันนี้ก่อนเนาะ ลวกผัก ลวกผักลูกชิ้นไว้ก่อน แล้วก็เอาเส้น เอาเส้นลง อ่า เส้นนี้ละแม่นบ้านมนเอิ้นว่าเส้นข้าวเปียก แต่ว่าทาง ทางอัน ฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นว่าก๋วยจั๊บญวนเนาะ แต่ว่ามนสิตำเดะ <laughs> บ่แม่นบ่แม่นสิซดกินเดะ มื้อนี้สิตำ อยากกินตำเนาะ เลยว่าสิมาลวกแล้วก็สิเอาขึ้นมาตำบัดนี้ ลวกไว้หั้นก่อนเนาะ ก็สิมาตำ น่าจะได้แล้วเนาะ ได้แล้วปิดไฟเลย ปิดไฟไว้ก่อน ทีนี้ก็ อ่าตำบัดนี้ ใส่ ใส่ปลาแดกลงไป ปรุงเครื่องก่อน น้ำตาลนี่จะนำหน้าเลย เพราะว่ามนมักหวาน มะเขือเขือ <laughs> มะเขือเขือหน่วยน้อยๆ แต่ว่าปาด บ่มักใส่เป็นหน่วยเนาะ คันคันสิตำมันก็สิแตกป๊อกเด้ <laughs> เอามีดปาดเพิ่นแตกก่อนละ <laughs> โอ้ยลืมบักกอก เอาบักกอกก่อนเด้อ บักกอกแช่แข็งไว้ เพราะว่าบ่มีต้นเด้ ซื้อมา บักกอกแก้ว มาปาดใส่จั่งซี้เลยนะ บักกอกแก้ว อันมีสองบักกอกเด้ มีบักกอกแก้วแล้วก็บักกอกข่า อันนี้แหละแม่นบักกอกแก้ว ถิ่มลงไปเบิดทางอันแก่นโลดซะ <laughs> ผงนัวใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย <laughs> เห็นบ่ <laughs> อันกลางเว้นแท้ๆได้นี่ตอนนี้นะตอนนี้นะกลางเว้นแท้ๆได้พี่น้องแต่ว่ามืดมืด มนถึงได้เวลากินมนถึงได้ออกไปกินอยู่อันนอกบ้าน ตอนนี้กลางเว้นแท้ๆแต่ว่ามืด แทบสิบ่เห็นเลยเนาะ <laughs> แทบสิบ่เห็นครกของอันเลยว่ามีหยังแน่อยู่ไหน <laughs> อันเพิ่นเพิ่นกินเปิดเพลงอยู่ข้างบ้านบ่ฮู้ว่าสิเข้าหรือบ่เข้าเนาะนี่เนาะ เพิ่นเปิดเพลงอยู่ข้างบ้านแล้วสิเฮ็ดจั่งใดนี่สิได้ไปพากย์เสียงใหม่บ่นี่ ตักใส่จั่งซี้เลยเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> เส้นข้าวเปียกข้อย ตักใส่จั่งซี้เลย ลูกชิ้น ตำใส่ลูกชิ้น แล้วก็ใส่ผักบรอกโคลีผักอัน โอ๊ย จักแม่นหยัง อือฮึ อือปะซะ สิเข้ามาแล้วเข้ามาเด้ <laughs> ยวกยวกบัดนี้ ช่วงนี้กินข้าวบ่แซ่บหากินแต่เส้นแหละพี่น้อง มื้อหนึ่งกินเส้นอันหนึ่ง มื้อหนึ่งกินเส้นอันหนึ่ง ซีมก่อน บ่มั่นใจเจ้าของเลยมนน่ะ กินในการตำ ซีมก่อน อืมแซ่บแล้ว แซ่บแล้วแซ่บแล้ว ตักใส่จานเลย บ่ใส่บักนาวเด้พี่น้องคิดเบิ่งเอาว่าว่ามนบ่มักส้มขนาดใด <laughs> บัดความน้ำตาลตักใส่ซองอันบ่วง <laughs> บัดน้ำบัดบักนาวบ่ใส่ หืมเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย มาเด้อมากินนำกันบัดนี้ เอ้ยน้ำลายไหลแล้ว เดี๋ยวเอาอัน ผักกระถิน ผักกระถินอ่อนๆเลยพี่น้อง ผักกระถินอ่อนๆงามๆเลย หน่วยแก่ก็มีเด้แต่ว่าบ่ทันได้เอาออกมา กินหน่วยอ่อนๆนี่แหละหน่วยแก่เอาไว้แกะกินเล่นบ่ <laughs> หน่วยแก่เอาไว้แกะกินเล่นบ่หรือว่ามาแกะโหยก็ดีเด้อเนาะเดี๋ยวไปเอาหน่วยแก่มาแกะโหยจักหน่อย อืมหน่วยแก่ แกะโหยจักหน่อยก่อนเนาะ สบายดีสบายดีอย่างเป็นทางการ <laughs> กว่าสิได้กิน อัน เส้นอืดหมดแล้ว <laughs> ตำแล้วแล้วกว่าสิจัดเวทีแล้วกว่าสินั่นนู่นนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย อัน เส้น เส้นข้าวเปียกเส้นอันก๋วยจั๊บค่อยอัน ดูดเอาน้ำจนเกือบเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย มามาแซ่บๆนำกันเด้อบัดนี้เด้อ ได้กินแล้วบัด <laughs> อัน เม็ดกระถิน เม็ดกระถินอันโหยใส่แล้วอัน คนไปทั่วแล้ว <laughs> อือฮึ โยด หมากกระถินอ่อน กินหมากกระถินอ่อน กับอันนี้เอา เม็ดกระถิน <laughs> เอาโหยใส่แล้วคนเนาะมันก็ซาวไปทั่วแล้ว หิวข้าว หิวข้าวแห้ง ไปสวนหาแต่มา หดน้ำต้นยาง หดน้ำต้นยางหาแต่มา หิวข้าวแห้ง โอ้ยอันเสียงเสียงเพิ่นกินน้ำซาอยู่ข้างบ้าน แต่ว่าตอนนี้เพิ่นมอดเพลงแล้ว แต่ว่าเสียงดังๆกะสิมีตั้งแต่ผู้เว้าบ่อยู่ผู้ฟังกันนั่นแหละ <laughs> คันเมาแล้วเป็นเส้นได้เนาะ มีแต่ผู้เว้าบ่มีผู้ฟังเด้ มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บ อันผักกระถินนี่กะ บ่ได้ซื้อแล้วมันบ่แซ่บเนาะ <laughs> แกะกินหมากแก่นี่ <laughs> อันต้นอยู่นำข้างบ้านนี่แหละ หลายคัก แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจักเทื่อเด้ บ่ได้ถ่ายต้นให้เบิ่งจักเทื่อแต่ว่าหลาย อันนี้บ่แก่ปานใด เพิ่นสูงแล้วมุนปั๊มลงอะนะ ปั๊มลงก็เลยทั้งหมากแก่หมากอ่อนเต็มเลย เพิ่นขี่รถไกลมาแล้วบัดนี้ บ่แก่ปานใดนี่แซ่บ หน่วยที่เพิ่นแก่แห้ง <laughs> แกะหวยหน้าแล้วอันมาแกะอีกแล้วบัดนี้เพราะว่าอันหวยหน้าอันซาวไปทั่วเลยเนาะ ปานเพิ่นผิดกันเนาะ <laughs> คน คนคนกินน้ำซานี่ลมกันนี่ปานเพิ่นผิดกันเนาะ เอามือนี่คักก้อนไม้ทู่เด้ <laughs> ไม้ทู่นี่ ผู้ดีกิน ตะเกียบ <laughs> มนก็ว่าไม้ทู่ไม้ทู่ เดี๋ยวเพิ่นก็ว่าไม้ทู่มันหยังล่ะไม้ทู่ก็คือตะเกียบ <laughs> บ้านมนเอิ้นว่าไม้ทู่ เอามือกินแซ่บก่อนเนาะ แซ่บก่อนใส่ไม้ตะเกียบ ขอโทษขออภัยเด้อใส่มือบ่สุภาพนะ แต่ว่ามันแซ่บเด้ ใส่มือกินมันแซ่บ กระดาษค่อยรู้ใส่หรือเปล่าเนี่ย กระดาษค่อยรู้ใส่ <laughs> คือว่าเตรียมมาแล้วคือบ่เห็น ข้างในยังฮ้อนอยู่เลย ถือต้นมะกอกส้มหวานแซ่บเลย คีบกินต้นมะกอกอีกก็ เพิ่นเพิ่นจะบ่ส้มเกินไปเนาะมันจะออกส้มหวาน เดี๋ยวค่อยก็ใส่มืออีกคือเก้าแล้ว แมงวัน แมงวันได้กิน ได้กินตำ กินปลาแดก มาตอน โอ้ยเพิ่นอัน กำลังก่อสร้างอยู่อันทางหลังบ้าน ได้ยินเสียงมนต์บ่เนาะบ้านนี้เนาะ เพิ่นตัดเหล็ก เพิ่นตัดเหล็กอยู่ข้างบ้าน ข้างข้างทางทางนี้แล้วมันกำลังก่อสร้างข้างทางนั้นแล้วมัน เมาน้ำสา <laughs> ดีที่เพิ่นมอดเพลง อันเปอร์เซ็นต์มนยัง คิดอันอุกอั้งอยู่เลยว่าสิอัดคลิปจังใดนี่ ยานเสียงเพลงเข้า ตอนกำลังตำมัน บ่ฮู้ว่าเข้าหรือบ่ แต่ว่าตำอยู่ในหัน อยู่ในครัวเสียงก็สิบ่ชัดปานใด บัดออกมานั่งกินอยู่นอกโอ้เสียงชัดแจ๋วเลย ไปได้แต่เพิ่นมอด สิไปว่าเพิ่นก็ว่าบ่ได้เนาะ เพิ่นเปิดอยู่บ้านเพิ่น เปิดอยู่บ้านเพิ่นเฮาอยู่บ้านเฮา ต้องทำใจ มันก็สลับเปลี่ยนหมุนเวียนเนาะ ลงคลิปก็เลย มื้อก็ไปสวนยาง มื้อก็กิน ก็คลิปกิน คันสิไปแต่สวนยางผัดสิว่าคลิปเก่า <laughs> ถึงสิถ่ายใหม่ก็ได้ เลยเอ็ดจับปนกันแด่ มีกินแด่ มีไปสวนยางแด่เนาะ เฮ็ดจับปนกันไป แต่ว่าบ่บ่บ่ได้ไปเที่ยว บ่มีที่สวยๆงามๆให้พี่น้องเบิ่ง ตื่นมาก็มีแต่ไปสวนยาง กับกิน เรื่องกินก็กินทุกมื้อนั่นแหละ แต่ว่าก็เฮ็ดสับเปลี่ยนกันไปเนาะ มีทั้งไปสวนยางแล้วก็มีกินนำแด่ เฮ็ดปนกัน เด็กน้อยย่างไปทางหลัง พ่อแม่เมาน้ำตาแล้วก็ลูกก็ไปซื้อขนมได้แบบนี้ <laughs> ลูกก็ซิแม่นพากันไปซื้อขนม คลิปยาวแล้ว เพราะว่าถ่ายตอนตำนำเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ ฝากกดเลิฟกดไลค์กดติดตามมาช่องน้อยๆของมนเลยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไป ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารัก ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาคอยสนับสนุนเด้อ ขอบคุณทุกท่านทุกคนเลย ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อน เสียงคนตัดเหล็กบ่ได้ยินหรือบ่เนาะ บ๊ายบาย